สวัสดีค่ะวันนี้จะมาบอกวิธีการเพิ่มผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะในบน TikTok Shop ของเรา ใครที่มี Account ที่เป็น TikTok Shop อยู่แล้วนะคะ สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้เลยในการเพิ่มผลิตภัณฑ์ใหม่หรือเพิ่มสินค้าเราลงไปใน บัญชีของเรานะคะ ตัวนี้นะ ใครที่เป็นมือใหม่นะ สามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้นะ อันนี้ก็คือใช้บัญชีใหม่ๆนี้เอาให้ทำให้ดูเลย ยังมีสินค้าเพียงแค่ไม่กี่ชิ้นเองนะคะ เมนูทางด้านซ้ายตรงนี้นะคะ ไม่ต้องกังวลเลย ทุกคนน่าจะได้ใช้กันได้เยอะเลยนะคะ ตัวนี้เป็นคำสั่งที่ได้ใช้ทุกคนแน่นอน แต่วันนี้เรามาเน้นเรื่องการเพิ่มผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ ตัวนี้นะ ให้คลิกเข้าไปได้เลยนะคะ เพิ่มผลิตภัณฑ์ใหม่ตัวนี้นะคะ เราก็สามารถเพิ่มได้เลยว่าสินค้าเราเป็นอะไรยกตัวอย่างนะคะ ในที่นี้เราลองเป็นเดทนะคะ พิมพ์เข้าไปในชื่อผลิตภัณฑ์ได้เลยค่ะ หมวดหมู่นะคะ ตรงนี้ที่สำคัญคือเลือกให้ถูกนะ เพราะว่าลูกค้าเขาเลือก search หาข้อมูลหรือว่าต้องการสินค้าใดๆ เขาจะได้ตรงหมวดหมู่ของเราที่เรากำหนดไว้นะคะ ให้ตรงตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ ในที่นี้จะเป็นเสื้อผ้านะคะ ตัวนี้ก็ให้เลือกไปได้เลย นี้นะ เลือกเสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้พอเลือกเสร็จแล้วนะคะเขาให้ใส่แบรนด์ ถ้าเสื้อผ้ามีแบรนด์ให้ใส่เข้าไปนะคะ เพื่อช่วยในเรื่องข้อมูลให้ครบถ้วนนะคะ หรือว่าถ้าเกิดเป็นเสื้อผ้าไม่มีแบรนด์เราก็ไม่ต้องใส่ตรงนี้ก็ได้นะคะ อาจจะข้ามตรงช่วงนี้มาได้เลย มาดูรายละเอียดที่สำคัญคือภาพต้องเพิ่มนะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้เห็นสินค้าของเรานะคะ ภาพสามารถเพิ่มได้ทั้งหมด 9 ภาพเลยนะ แต่ในที่นี้ลองเพิ่มแค่ 1 ภาพไปดูนะคะ คำอธิบายตรงนี้สามารถเพิ่มได้เลยนะคะ แล้วแต่เราจะใส่นะ วิดีโอมีถ้ามีได้ก็ใส่ได้นะคะ ถ้าไม่มีเขาไม่ได้บังคับนะคะ ชื่อต่อไปตรงนี้นะคะ สามารถใส่ได้เลยนะ ตัวนี้นะคะ สมมติเพิ่ม เป็นเรื่องสีเนาะ เพิ่มเป็นเรื่องสีนะคะ ตัวเลือกอาจจะเป็นสีขาว คือบางทีเราอาจจะมีหลายสีมากกว่านี้เนาะ พอคลิกเสร็จแล้วนะคะ ก็ตัวนี้เรามีขาวแล้ว เขาก็จะมาให้เราใส่ราคานะคะ ราคาปลีกของเราที่เป็นตัวแปรเนี่ยที่เราเพิ่มไปเมื่อตะกี้นะ ตัวนี้เราขายอยู่ที่ราคาเท่าไหร่เอ่ย 999 บาทนะคะ ปริมาณในที่นี้คือจำนวนในสต็อกสินค้าของเรามีเท่าไหร่นะคะ เช่นที่มีแค่ 2 ตัวนะคะ รุ่นนี้นะ ให้ใส่ไปได้เลยนะคะ มาดูที่เมนูการขนส่งและรับประกันค่ะ ตัวนี้เราต้องเป็นคนใส่น้ำหนักเข้าไปนะ ชุดเราน้ำหนักประมาณเท่าไหร่ แพ็กเกจจิ้งที่เราจะห่อแล้ว มีขนาดเท่าไหร่ให้เราใส่ไปในนี้เลยเพื่อคำนวณค่าน้ำหนักได้นะคะ อันนี้เป็น 500 กรัมนะคะ 500 กรัมนะโอเค ความสูงค่ะ ความสูงคือแพ็กเกจจิ้งของเราความสูงเท่าไหร่ในการแพ็คสินค้าส่งไปให้ลูกค้านะคะ สมมติตัวนี้เราใส่ประมาณ 15 เซนเนาะ ก็คืออาจจะเป็นถุงบางๆ ไม่ได้หนามากนะคะ ระยะเวลาการรับประกันอาจจะรับประกันแค่1 วีคนะคะ ก็คือ 7 วันหลังจากได้รับของหรือว่าในระหว่าง 7 วันในการขนส่งรวม 7 วันพอดีนะคะ ตอนนี้เก็บเงินปลายทางไม่ให้มีเนาะ บางคนถ้าเกิดมีเก็บได้ก็สามารถที่จะมีเปิดตัวนี้ได้นะคะ แต่ว่าถ้าทางร้านใดที่ไม่มีเก็บปลายทางนะ ไม่ต้องติ๊กตรงนี้นะคะ เพราะว่าเผื่อลูกค้ากดเก็บปลายทางมาจะมีปัญหาในการรับออเดอร์เราไม่ได้จัดส่งนะคะ พอตรงนี้เสร็จแล้วให้กดคำว่าเผยแพร่ได้เลย ตัวนี้นะคะเป็นการเพิ่มเสร็จแล้วเขาจะขึ้นว่ายินดีด้วยเผยแพร่ผลิตภัณฑ์ของคุณสำเร็จนะคะ ให้กดเสร็จสิ้นได้เลย หรือว่าต้องการที่จะเพิ่มรายการใหม่ก็ให้กดคำว่าเพิ่มรายการใหม่เพื่อที่จะไปบันทึกตัวต่อไปหรือว่าสินค้าตัวต่อไปได้เลยนะคะ อันนี้ที่นี้ขอกดเสร็จสิ้นไปก่อนนะทีนี้เราก็จะมีรายการเพิ่มเข้ามาในตรงนี้แล้ว แล้วก็จะขึ้นว่าวางขายอยู่ ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนสามารถเพิ่มได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะคะ ถ้าไม่ต้องการนะคะ สามารถที่จะไปกดที่ไข่ปลาปะปะตรงนี้ได้นะคะ แล้วจะมีคำว่าลบนะคะ มีคำว่าลบหรือว่าใช้คำว่าคัดลอกก็ได้นะ คัดลอกแล้วเราก็เปลี่ยนแค่รูปภาพเนื้อหารายละเอียดอะไรเงี้ย สามารถที่จะทำได้นะคะ ตัวนี้รายละเอียดคร่าวๆในการจัดการผลิตภัณฑ์ การเพิ่มผลิตภัณฑ์ใหม่ มีประมาณนี้ไม่ยากเลยค่ะลูกค้า สามารถที่จะแบบว่า ไปเพิ่มกันได้เลยนะคะ ตอนนี้นะมีหลายประเภทหลายสินค้าเลยนะคะ แล้วเราก็ไปดูในหน้าช็อปเรา TikTok Shop เราก็จะขึ้นหน้าจอพวกนี้เลยนะคะ เราบันทึกแล้วไปสามารถไปดูในมือถือก็ได้ว่ามีสินค้าพวกนี้ขึ้นหรือยังนะคะ ยังไงเดี๋ยววันนี้ใครที่ชอบนะคะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ยังไงเดี๋ยวจะมาทำคลิปดีๆแบบนี้อีกต่อไป มีคำถามอะไรทิ้งไว้ได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ